พอใครๆก็ว่าเห็นของเรารู้สึกมันไม่โสภาสถาพรอยากอะไรเป็นของเจ้าของไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปที่ไหนก็แล้วแต่เห็นของที่สวยงามๆถ้าเราไม่สำรวมตัวเองเราจะไปหยิบเราจะไปลักของเขาเพราะฉะนั้นเต้าในสอนในคนเฮารู้จักสำรวมกิริยามารยาท ให้รู้อันใดเป็นของวัด ให้รู้อันใดเป็นของโรงเรียน อันใดเป็นของส่วนรวม เราต้องรู้อย่าเอาของส่วนรวมโดยเฉพาะของวัดมาเป็นของเจ้าของวัดทุกวัดเขาก็เลยฉลาดสิ่งของของวัดเขามักจะจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรวัดศรีมงคลโนนตูมมันว่าได้ทั้งถ้วยโถโอชามกะละมัง เขาเขียนไปเพื่อไม่อยากให้โยมเอาไปใส่เป็นของส่วนตัว อย่าเรียกว่าเอาของส่วนรวมไปใส่ตายไปแล้วไปเป็นเปรตได้ เปรตมันโตใหญ่ๆสูงๆเท่าลำตาล ปากมันน้อยๆแต่ว่ามือมันใหญ่เท่ากับใบตาล เป็นอย่างคนใต้เขาคนภาคใต้คือเวลาทำบุญช่วงวันขึ้น15ค่ำเดือน10เขาต้องทำบุญด้วยข้าว ด้วยขนมรา ขนมรา ขนมรา มันเป็นแผ่น มันเป็นเส้นเล็กๆเพื่อว่าเขาจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว ที่ไปเป็นเปรต เปรตตัวมันใหญ่โยฝ่ามือมันก็ใหญ่แต่ปากมันเล็กเท่ากับรูเข็มเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นต้องไปทำขนมเส้นขนมราเป็นเส้นๆคล้ายๆขนมเขาพูดบ้านเฮาแต่มันเล็กกว่านั้นเผื่อว่าเปรตมันจะได้กินได้เส้นน้อยๆไม่ออกคู่จากขนมล่าบ่นะ คงจากด้วยนอกเส้นเล็กๆประมาณนั่นคือความเชื่อของเขาประมาณนี้เด้อเพราะฉะนั้นคำว่าอินทรีย์คือตุ้มเต่าตอนนั้นก็คือให้เราสำรวมว่าแม่นได้โยมดอกพระคือกันไปโน่นไปนี่เราก็ต้องสำรวมกายวาจาใจตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจเราต้องจดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเราเอาโลดอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นของเฮาเฮาก็อย่าเอาบางคนเราค้นเข้าไปในปั๊มน้ำมันเข้าห้องน้ำบางคนอาจจะลืมมือถือก็ได้ต้องไปประกาศเลยโพสต์บอกว่าโทรศัพท์มือถือตรงนั้นตรงนี้ข้าพเจ้าเห็นเป็นของใครไปรับเด้อแต่ผู้ลงคนเก็บได้เพิ่มมองใส่แนบขวาเอาไม่มีใครใส่กระเป๋าเจ้าของซื้อ ประมาณนี้แหละเอาโยมธงข้างหลังมีธงอะไรบ้าง เอาสักตัวหนึ่งพ่อเนาะมีอะไรบ้างเนาะ จระเข้เนาะเอาจระเข้พอ จระเข้ จระเข้โดยธรรมชาติถ้าโยมไปที่ฟาร์มจระเข้หรือเห็นจระเข้ที่ไหนก็แล้วแต่จระเข้มันมีงานเหตุ พอมันอยู่เฉยๆมันก็จะอ้าปากแม่นบ่ฮะ สังเกตอ้าปากอ้าเดี๋ยวอาตมาเห็นบ่คือดอก เอาเป็นว่าอ้าปากเด้ออ้าปากตั้งถลักเมื่อมือเมื่อขึ้น อ้าปากทำไม อ้าปากเพื่อล่อลวงแมลงวันและสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันฉีกเขาไปตอมปากมัน ตอมไปตอมมาจนสัตว์เหล่านั้นมันตายใจคิดว่าเป็นขอนไม้ ไอ้จระเข้มันก็อาศัยทีของสัตว์ตอนนั้นตอนมันเผลอมันก็งับงาบนะ กินกลืนกินเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นคำว่าจระเข้นั่นก็คือความโลภ ความโลภคือความอยากได้ของเขามาเป็นของเราก็จะประมาณนี้เด้อคือสิบอกว่าเมื่อเราพอดีแล้วส่วนกินนารีมนังมัจฉาแปลจริงๆแล้วนินรีแปลว่าคนหรือนี่นี่คือคนแม่นคนอยู่บ่ แม่นสัตว์อยู่บ่คำว่ากินนารีครับแปลของมันคือที่มีอยู่ในแถวนั้นไม่ออกเนาะ ข้างล่างมันจะเป็นปลา ข้างบนครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนคนนั่นแหละที่บอกคนหรือนี่สัตว์หรือนี่เปรียบเสมือนคนบางคนที่มีจิตใจโลเล คนสองจิตสองใจ แปดสองหนคนสองใจคือเพลงปล่อยไฟมันว่าอะไร คนโลเลไม่น่าก็ไปไม่เนตอนบ่ายๆเด้อเขาสิมีการเจริญพระพุทธมนต์มีการฟังเทศน์ฟังธรรมผู้ลำคนว่าโอ้ไปดีบ่ดีเนาะบ่ไปดีกว่าแบบว่าโอ้ยปีที่แล้วก็ไปอยู่ปีนี้บ่ไปดอกเริ่มลังเลแล้ว แต่ถ้าเขาชวนเราไปงานบุญกุศลโยมไปเลยให้เราคนใจเดียวไปรถแต่พวกเราก็ต้องไปจักไปบ่ไปเรื่องผาบุญก่อนจักหน่อยจักไผสิอยู่บ้านจักไผสิเฝ้าเฮือนจักไผสิขายของไปนะเอาไปมาก็เลยไม่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลอย่าลืมว่าการทอดกฐินเป็นงานปีละครั้งที่เราทำต่อจากนี้หลังจากออกพรรษาแล้วหลังจากเสร็จวันลอยกระทงก็ถือว่าหมดหน้ากฐินแล้วโยมจะมีศรัทธาจะเป็นทอดปฏิก็ทอดกฐินยังไงก็แล้วแต่มันไม่เป็นกฐินแล้วมันจะเป็นได้แค่ผ้าป่าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาเด้อ ทั้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็ญาติโยมชาวบ้านโนนตูม ไม่ว่าจะหมู่ไหนจากบ้านใดก็ตามที่ได้ยินเสียงในวันนี้ได้ยินเสียงเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฟังพระธรรมเทศนา ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็คุณงามความดีของญาติโยมทุกทุกคนที่ได้สะสมมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้คุณโยม จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราตรีการทุกทุกท่านทุกทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ เอาตีของนี้เด้อเพิ่นว่า